สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็มีภารกิจยกตู้คอนเทนเนอร์ที่สนามบินนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียม belt แล้วก็บันไดให้เรียบร้อยครับ หน้างานเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้ไปดู แต่รู้ว่าอยู่ที่สนามบินครับ
ก็ออกเดินทางไปหน้างานกันเลยนะครับ ก็จะมีอีกชุดล่วงหน้าไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะไปดูหน้างาน แต่ว่าผบ.หมวดก็ได้แจ้งคร่าวๆไว้แล้วนะครับ ว่าอยู่แถวบล็อกคอนเวิร์ต1ที่เราวางท่อ มาถึงหน้างานก็ตกใจเล็กน้อยครับ ตู้คอนเทนเนอร์นับร้อยวางเรียงเป็นรั้วสวยงามเลยครับ นี่ก็คือตู้คอนเทนเนอร์ที่เราจะยกในเช้านี้นะครับ ซึ่งอดีตเคยเป็นป้อมตรวจการของลาวันดาครับ ซึ่งใช้ตรวจการรอบทอมปิ้งของ UN ครับ สาเหตุที่ต้องย้ายออกก็เพราะว่าจะขยายลานจอดของสนามบินครับ พี่เคกับน้องเต้ยเกี่ยว belt เสร็จก็ทำการยกแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่ายกไม่ขึ้นนะครับ ลองโยกดู 2-3 ครั้ง เท้าช้างลอยก็ไม่ขึ้นครับ สาเหตุที่ยกไม่ขึ้นก็เป็นเพราะว่าตู้นี้ใช้งานมานาน และตอนนี้จมลงไปในพื้นดินแล้วนะครับ ก็เลยเรียกทีมเสริมรถโกยตักที่อยู่บริเวณสนามบินมาช่วยนะครับ ช่วยขุดดินออกแล้วก็ทำการโยกตู้ ตอนนี้เริ่มขุดแล้วก็ลองโยกตู้ดู ปรากฏว่าตู้ยังไม่ขยับเลยนะครับ ถ้าให้เดาผมคิดว่าพื้นตู้น่าจะผุติดกับพื้นดินไปแล้ว และความพยายามเราก็สำลิดผลครับ ตอนนี้ตู้เริ่มขยับแล้วครับ ยังไงก็ต้องยกขึ้นแน่นอน หลังจากตู้เริ่มขยับเราก็ทำการเกี่ยว belt เพื่อที่จะทำการยกครั้งที่ 2 ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ยกขึ้นแบบชิวๆเลยครับ เบาหวิวเลย จากตอนแรกที่ยกไม่ขยับเลยนะครับ ก็จะวางไว้บริเวณด้านข้าง แล้วก็จะมีรถโฟล์คลิฟต์ขนาดใหญ่มายกเพื่อไปทำลายต่อไปนะครับ เพราะว่าผุแล้วนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปไม่ได้แล้วครับ สาเหตุที่ไม่ได้ใช้รถโฟล์คลิฟต์ยกตั้งแต่ครั้งแรกก็เป็นเพราะว่าพื้นต่างระดับนะครับ แล้วก็มีดินทับถมบริเวณด้านล่างทำให้รถโฟล์คลิฟต์ไม่สามารถที่จะยกได้นะครับ ก็เลยต้องใช้ปั้นจั่นยก ก็อย่างที่เห็นครับ พื้นด้านล่างผุจนไม่รู้จะผุยังไงแล้ว ตอนนี้ภารกิจยกตู้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับแคมป์ไทยเพื่อที่ไปยกท่อแล้วก็ประกอบท่อกันต่อครับ